ครับพี่น้องครับที่บ้านน้ำยอนเมืองอะนุวงนี่เป็นหมู่บ้านหรือว่าชุมชนที่ว่าเป็นหมู่บ้านที่มีขนาดใหญ่เพราะว่าอยู่ใกล้ โรงผลิตโรงค้นหาแร่ทองแดงครับแล้วก็จะมีตลาดชุมชนทางขวามือเดี๋ยวเราแวะเบิ่งบรรยากาศอาหารการกินของพี่น้องชาวบ้านน้ำยอนว่ามีหยัง แซ่บๆเลยครับพี่น้องเดี๋ยวเราเลาะเบิ่งบรรยากาศกันครับพี่น้องนี่เป็นทางผ่านที่จะไปเมืองล่องแจ้งครับล่องแจ้ง เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศอาหารการกินครับ ส่วนเราจะเป็นขนมพี่น้องเอย
มีแต่ของหวาน
เป็นตาแซ่บนะไหมค้าเนาะ
<laughs> ลอง ลองชิมนำกันนะ
แม่ค้าอันนี้ขายที่ไหนอันนี้นะจังซี่นะนี่
พันกีบ ก้อนละพัน
ก้อนละพันกีบเนาะ
นั่นแหละ
อันนี้ใส่หยังอันนี้ฮะ
นี่ไส้ช็อกโกแลต
ใส่ช็อกโกแลต
นี่นม
ใส่ช็อกโกแลตเขาเรียกว่าขนมหยังแม่ค้าอันนี้
ขนมหน้าแตก
ขนมหน้าแตก
เดี๋ยว
ขนมหน้าแตกเอาค่อยๆห้าพันกีบเราซิมนะนี่เอาเงินนี่อันนี้
<laughs> เอา
ขอจับกินเลืออันหนึ่งเด้อ
ขอบใจขอบใจ
พี่น้องครับเดี๋ยวซิมอาหารที่บ้านน้ำยอนครับ เอาบอเทอรี่ครับคนละก้อนบ่เอาเลยจะเอาเลยนี่
เอาเอาเอา ขนมซื้อหยังก่อน
ขนมหน้าแตก
ขนมหน้าแตกขนมหน้าแตก
หน้าหน้าแตก
ครับ
หน้าแหก
ชิมไอ้หนึ่งเด้อ
หวานหวานหอมหอม
ด้วยก้อนละพันกีบครับ
เอาละ เติม
รสชาติดี
มีกล้วยมีมันโอโลในถั่วเหลืองมีไส้เค็ม
อืมอืม ผักอะไรผักอะไร
ตัวนี้ อันนี้จะเป็นไส้นมอันนี้
อืม
มันจะมีสองไส้มีไส้ช็อกโกแลตแล้วก็ไส้นมด้วย
อืม ถั่วมีตรงนี้ ข้าวผัด
อืม
ไอ้ข้าวปาด
ปากสั้นบัวลอยขนมตา
อืมขนมมีหลายชนิดเนาะ
หวาน
ขนมตะกล้วย
มีหลายชนิดขนาดเลย
อืมอืมเอาอีก
อืม นะเจ๊เลย
อืม
เจ๊
เดี๋ยว
ก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่ง
อืม
แซ่บดี
นี่จะเป็นร้านสาวน้ำยอนขายผักครับสบายดี ขายอย่างเนาะขายอย่างผู้สาวขายอย่างเนาะนี่
ก็ขายหอมบัว
ขายหอมบัวเนาะขายหัวสิไข่เนาะ
แม่น
เป็นตาแซ่บเนาะ
แต่ซื้อซอยแล้วแม่เป็นตาแซ่บหลาย
<laughs> มันมีแนวกินครับวะ จะเป็นร้านขายผักอยู่ทางเข้าของตลาดเลย
อะไรเนี่ย
ยามเว้นกับของขายก็จะประมาณนี้พวกขายพวกผักพวกอ่าสินค้าเบตเตอร์เลสครับต้องเป็นยำแรงๆครับของขายพวกปลาพวกไก่พวกอาหารธรรมชาติจะหลายครับพี่น้อง เป็นตลาดน้อยอยู่ในชุมชนเลยครับ มาโซนนี้จะเป็นโซนขายพวกมะกล้วยแล้วก็มีมะแตงให้ครับพี่น้องนี่ ตลาดถือว่าเป็นตลาดขนาดน้อยครับของขายบ่ค่อยหลายครับพี่น้อง อันนี้มะแตงให้เนาะอันนี้เนาะ
มันตึงให้
มะแตงให้พี่น้องเอ้ย ร้านขายพวก ทอดมันทอดมะกล้วยหรือก็มีปิ้งปลาแซ่บซาว น้ำโยนเป็นโอยขายนะอยู่หน้าร้านเลยเอ้ยแม่ค้านี่ปลายังแม่ค้าอันนี้
อันนี้ปลาสูตร
ปลาสูตรตัวใหญ่เนาะ
แม่นแหละ
ผมมีขายจะจะกี่ไปขายอันนี้
ตัวนั้นสิบห้าพัน
เชื่อมันกี่ปิ้งหน่อไม้มีเอ่ยรับรับหน่อไม้ส้มมีเนาะ
แม่นแหละ
รับหน่อไม้ส้มมีเนาะ อาหารอยู่ด้านหน้าของตลาดบ้านน้ำยอนครับแม่ค้ามาช่วงจะโมงจะมีของขายหลายๆสินะ
โอ้ยมาแต่เช้า
มาได้เช้าเนาะ
มาแต่เออมาแต่ห้าโมงหกโมงหกโมง
ตอน ตอนเช้าคนมาหลายบ่ตอนเช้า
ตอนเช้าก็ไปคนตลาดอยู่
อันนี้ อันนี้หยัง
อันนี้เป็นลาบ
บ่แม่น
หม่ำบ่
กระเพาะปลา
กระเพาะปลา
กระเพาะปลาเนาะ
แม่นแหละ
มกกระเพาะปลาวะอบ
มกกระเพาะ
แม่น คั่ว
มก คั่ว
แม่น
ขัวเนาะ
คั่วกระเพาะปลา
เอาอันเดอร์บ่
มีแจ่วแจ่วหน่อไม้ส้ม
ครับ